ครับผม นี่ จากช่องชัช ชัยภูมินะครับอ่า จากเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับ อ่าวันนี้ช่องชัช ชัยภูมิจะมา พามาดูพามาดูเออมาสด้าสองนะครับมีอยู่สามคันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเลยนะทีละคันนะครับอ่ามีอยู่สามคันนะครับตอนนี้สีขาวครับ ปีสองพันสิบแปดนะครับ สองพันสิบแปดคันนี้ขายอยู่ที่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับสามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ อ่าถ้าว่าลูกค้าซื้อสดก็เดี๋ยวมาคุยกันเลยลดได้อยู่แล้วนะครับอ่านี่ไฟหน้านะครับไฟ ตาใสนะครับตาใสนะไม่เหลืองนะครับไม่เหลือง อ่านี่ หน้าอ่ากระโปรงหน้าสวยนะไม่มีรอยก้อนหินนะแต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีเลยนะนิดหน่อยนะ อ่านิดหน่อยแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกถ้าไม่สังเกตนะนะ ไม่เป็นไร สภาพรถสวย สวยมากคันนี้สีขาว แม็กเดิมแม็กเดิมนี่เดิมเดิม สีขาวใสสวยนะคันนี้ อ่า ท้าย ไม่แตกไม่หักนะ เดี๋ยวแถมหมวกให้ไปด้วยจะอ่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเอาน้ำหมวกนะ <laughs> ไม่ได้ของเท่าแก่เขา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าแก่เขาก็มาใส่ อืมอ้าวโอเคนะ อ่าเดี๋ยวมาดู อ่า อีกสองคันอ่ะคันนี้ปีสองพันสิบแปดนะ สามแสน สามแสนจะพยายามไม่ค่อยเดินนะ <laughs> ถ้าเดินแล้วเดี๋ยวกล้องมันสั่นนะสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าสามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะดูเช็คดูใช่แล้ว ปีสองพันสิบแปดนะ แต่ว่าถ้าเป็นปีเก่าเดี๋ยวมีปีเก่าอีกสองคันนะราคาต่ำกว่านี้อยู่นะแต่ว่าทางนี้ถ้าว่าซื้อสดก็ลงได้อีก อ่าเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะ ครับต่อไป อ่าปีสองพันสิบห้านะครับ ปีสองพันสิบห้า ตาเป็นไง อ่า ตาไม่เหลืองนะอืมตาสวยอยู่ตาสวย ฝากระโปรง นิดหน่อยนะนิดหน่อยอ่าโดยรวมถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะแต่ แต่มองแล้วเงาอยู่ อ่าเดี๋ยวเอาไปเคลือบอีกเงากว่านี้อีกนะสีสีรอบคันนะได้นะครับสีโอเคเลยโอเค อ่ากระจกไม่มีรอย กระเด็นของก้อนหินนะ ไม่มีรอยกระเด็นของก้อนหินนะ ไม่มีคราบน้ำคราบฝ้านะ นะไม่มีรอยบางคันนี่จะ บางคันไม่ค่อยรักษามันจะเป็นคราบน้ำ อันนี้โอเคสวยนะอันนี้ขายอยู่ที่มาด้า บี อ่าเออสองพันสิบห้านะ ขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน สองแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ถ้าว่ามาซื้อสดเดี๋ยวก็ ลดได้อีกนะ <coughs> ต่อไป ต่อไป มาสด้า สอง ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ สองพันสิบห้า ปี ปีเดียวกันนะ มันต่างกันอยู่นะ อ่า น่าจะเป็น ต่างกันมันก็มีหนึ่งจอ จอภายในนะ ภายใน แล้วก็ตาไฟนะ ตาไฟมันจะมีแวบอย่างเงี้ย สวย แวบ แวบ แน่ แต่ว่าคันนี้ไม่มีนะ นี่ อ่ะ อันนี้ไม่มี แต่มันเป็นท็อปในรุ่นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ไม่ได้เก่งเรื่องรถเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ <laughs> อยากนำเสนอประมาณนั้นแหละ เออ เออ พอได้ค่าอะไรอะ <laughs> พอได้ค่างวดรถ <laughs> ประมาณนั้น เออ นี่ปีสองพันสิบห้าขายอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะ เพราะว่าเห็นบอกว่ามันมันท็อปหรือเปล่านะอืม จอมันใหญ่ จอเนี่ย อืม โอ้ เป็นเบาะหนังด้วยนะ ใช่ไหม เออ ใช่ เออ มันเป็นเบาะหนังด้วยนี่แหละ อืม ตัวนี้ไม่ใช่หนังนะ อืม ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่หนังตอนนี้มันเป็นเบาะหนังแล้วนะ เออ มันก็ ตามราคามันนั่นแหละ มีเป็นเบาะหนัง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีสองพันสิบห้านะ ถ้าว่าลูกค้าจะมา อ่า ลองมาถามดูก็ได้ครับ มามีรถใหม่ เบื่อ เบื่อรถเก่า เบื่อรถเก่าแล้ว หรือเอากระบะมาแลกรถเก๋ง เอาเก๋งมาแลกกระบะ ก็ว่ากันไปนะ ได้ มาคุยก่อน ใครติดงวดอ่ะ แบบว่าค้างค่างวดแบบ อีก อีก อีกไม่กี่งวดอ่ะ จะหมดงวดแล้ว ในค้างแบบว่าใช้รถอันนี้อยู่เบื่อเนี่ย ค้างเดี๋ยวมาคุยกัน จะให้ทางเราไปปิดให้หรือว่ายังไง หรือว่าเอา เอามาแล้ว เดี๋ยวใช้งวด อ่า รถของเราต่อไปอะไรยังไง อ่า เรามาคุยได้ นะ เรื่องเนี้ยไม่ยากหรอก เดี๋ยวเราหาทางออกให้ เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านเรามีช่องทางอยู่ อ่า อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะ กด กด อ่า กดติดตามนั่นแหละ อืม กด subscribe นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะผมจะมี อ่า อ่า เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะ เรื่องเช่นทำความสะอาดรถหรือว่าพาไปดูตลาดอะไรอย่างเงี้ย หาดูกับพงกับข้าว ถ้ามีเวลาผมก็จะ อ่าน ถ่ายมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้การ อ่า พาไปชม รถมาสด้าสามคันก็ได้จบลง อ่า เพียงเท่านี้นะ ใครสงสัยอะไรก็นี่เลย เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะ นี่ครับ เบอร์โทรก็โทรมาได้เลย อย่าลืมมาซื้อก็บอกว่าดูผ่านช่องชัช ชัยภูมิมานะ บอกตาน้อย อ่า ดูผ่านช่องชัช ชัยภูมิมา มาซื้อเนี่ย เดี๋ยวทาง ทางช่องชัช ชัยภูมิจะมี ของสมนาคุณอาจจะเป็น อ่า พัดลมหรือว่า น้ำยาแว็ก เครื่อง เอ้ย แว็กยาง แว็กยาง อ่า ขอบคุณครับ